คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง เนาะที่ผมเทรดกองทุนนะครับ เมื่อวานที่เข้าออเดอร์ไปใช่ไหมครับ เป็น อี ยู อาร์ เจ พี วาย แล้วก็ช่วงดึกครับมันมีสัญญาณเนาะของตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านเฟสแรกแล้ว ก็ขอปิดออเดอร์ก่อนแล้วกันเนาะความจริงมันเหลือ Minimum Day Trading อะครับนะตอนนี้ได้ตามเป้าละ Minimum Day Trade ผมใช้บอทแล้วกันเนาะอ่ะมาดูหลักฐาน แล้วก็การเข้าเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกทีนะ ก็ใช้ตัว God's Eye นะครับ ความจริงผมก็มองร่วมกับตัว God of Trend แหละนะครับ ที่เป็นตัวเทพเลยนะครับมันน่าจะยังไม่อัปเดตเนาะโอเค เรียบร้อยนะครับ Profit Target มาถึงแล้ว แต่เหลือ Profitable Day นะ มันต้องเป็น สาม วันเนาะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวพอร์ตนะครับ แต่ตอนนี้เป้ามันได้แล้วแหละ ก็ไม่มีปัญหา สามไม้ที่ผมปิดไปก็ตรงตรงกันนะครับก็เล่นกันอย่างนี้นะครับเนาะ ใครเทรดเขาบอกว่าตัวเองเทรดได้เทรดชนะ ก็มาเทรดให้ดูก่อน แล้วก็อัดคลิป โพสต์คลิปนะครับ ดูซิว่ามันจริงขนาดไหนเนาะ ที่ผมปิดไปแล้วแหละ ไม่ต้องไปเล่นแล้ว มันถึงแล้วนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ผมก็เหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองวันเนาะ ก็จะปิด ตรงนี้เดี๋ยวอันน่าจะใช้บอทแหละ ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับหรือจะให้เทรดมืออีกดี <laughs> ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ ยู เอส ใช่ไหม ก็เล่นได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ ขออธิบายอีกทีเนาะ อันนี้ผมปิดไปเลยแล้วกันเนาะ คือผมเข้าไว้แล้วว่า position ที่ผมเข้าเมื่อคืนมันคือแถวๆตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นไรเรามี God's Eye อยู่แล้ว มาดู God's Eye กัน ออเดอร์จุดที่เข้าอ่ะคือตรงนี้เนาะตรงนี้ใช่ไหม ประมาณ เออ แถวๆเนี้ย โซนเนี้ย สามสี่ทุ่มเมื่อคืนนะนะ ราวๆตรงนี้เนาะ แล้วผมก็ เอส แอล ไว้ตรงนี้ ราวๆ หนึ่งหกศูนย์จุดสามหรือจุดสี่อ่ะ แถวๆเนี้ย โซนเนี้ย เข้าไปสองไม้ คือตัวคูณที่ผมใช้มันก็แค่ประมาณคูณสิบหกหรือสิบแปดโดยประมาณอ่ะ แค่ คือเข้าออเดอร์แรกอ่ะ ใช้ตัวคูณแค่คูณหกนะครับ พอร์ตเนี้ยคูณได้หนึ่งร้อยเนาะ ผมก็คูณแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มันลงมานี่ โซนนี้ก็ปิดไป กี่จุดก็เยอะอยู่นะครับเนาะระยะวิ่งก็เกือบเป็น หกเจ็ดร้อยอ่ะก็ชนะไปเรียบร้อย ส่วนไม้ที่สองพอดีมันมีสัญญาณตอนช่วงดึก น่าจะอันนี้ราวๆตีเอ้ยห้าทุ่มเนี่ยก็เข้าตรงนี้ไปสวยๆเลยนะครับ มันเป็นจังหวะแรกของ time frame สี่ชั่วโมงเนาะที่มันกำลังกลับตัวคือตรงนี้ผมเซตไว้สี่ชั่วโมงตัว The Last Hope เพื่อนๆก็มีอยู่ แต่ของเรามันจะต่างกันตรงที่มันทำความชันได้ความชันไม่ได้นะอันนี้ตัวท็อปเนาะแต่ผมก็ไม่ได้เซตค่าความชันอะไรอะนะเออที่จริงอันนี้เซตอยู่เว้ยเดี๋ยวลองดูคือมันก็จะแม่นกว่าถ้าเทียบนะมันก็จะแม่นเลยแหละปัญหาของที่เราทุกคนเทรดไม่ได้เพราะเรามองทฤษฎีดาวไม่ไม่ออกนะครับคือมันชัดแหละว่ามันชันจริงหมายถึงว่ามันชันลงจริงอย่างเงี้ยในโซนที่เวลามันไม่ชันนะมันก็จะไม่เกิดนะครับความชันมันถึงมันเลยเกิดสัญญาณเนาะที่อย่างจังหวะที่มัน sideway ถ้ามันเป็น time frame ถ้าถ้าผมเซตไว้ time frame หนึ่งอ่ะมันจะมีช่วงที่มัน sideway อยู่นะครับก็คือไม่ทฤษฎีดาวเนี่ยยังยังยังไม่มาเนี่ยก็เป็นช่วง sideway ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มันลงตรงนี้เนาะช่องล่างสุดคือช่องหนึ่งนั้นผมไม่เกี่ยวเซตทั้งหมดมันก็จะเกิดสัญญาณเห็นไหมครับว่ามันหลุดมันเป็น impulse wave แล้วนะครับก็เป็นเทรนลงจริงเนาะอาจจะมี noise บ้างอะไรบ้างเรื่องธรรมดามันก็เป็น indicator ที่มันไม่ repeat มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคำถามคือเปิดแค่สี่ก็พอใช่ไหมใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าด้วย God's eye ซึ่ง God's eye ก็มีตัวกรองเหมือนกันทำความชันได้เหมือนกันถ้าจะทำมันก็จะยิ่งคมกว่าเดิมแต่ผมไม่ได้เซตอะไรด้วยซ้ำนะครับก็เป็นสองไม้ที่ win แล้วนะครับถึงเป้าแล้วเนาะก็เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวลองดูอีกทีอาจจะใช้ทำคอนเทนต์เดิมเนาะสำหรับคนที่เทรดทำกำไรไม่ได้นะหนึ่งนะเล่นหลังข่าวผมอยากจะบอกสิ่งสิ่งนี้เลยเล่นหลังข่าวอเมริกานะครับเล่นหลังข่าวอเมริกาเท่านั้นเนาะจะได้ไม่ต้องไปลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนช่วงที่มีข่าวออกใช่ไหมครับอันที่สองการการเข้าเนี่ยต้องดูทฤษฎีดาวให้เป็นถ้าดูไม่เป็นก็ใช้ indicator ผมคุณคุณก็จะเข้าใจนะครับว่าเรื่องเทรนด์น่ะมันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็กาดแค่สี่ชั่วโมงตัวเดียวเลยนะครับก็สี่ชั่วโมงมาลงเนาะผมก็เล่นตามที่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับอันที่สามผมอันนี้ผมมี indicator คุณคุณก็น่าจะไม่มีผมก็ใช้ indicator จังหวะที่มันเป็น trend sell ในในสัญญาณสี่ชั่วโมงกลับตัวแรกเนี่ยก็คมๆสวยๆถ้าปล่อยไว้ก็น่าจะน่าจะวิ่งไกลนะผมว่าน่าจะหลายพันจุดได้เลยนะเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้น การเข้านี่ก็ win เรียบร้อย เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองวัน ชิวๆ ไม่ไม่ไม่น่ายาก เพราะเราซัดกันมา ที่จริงก็ปล่อยไว้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ต้องการแค่ ศูนย์จุดห้า อีกอีกวันละ ศูนย์จุดห้า เองเนาะ ไม่น่ามีอะไรที่ผมทำไม่ได้อยู่ละ สำหรับ เอ็ก เอ ยู เนี่ยกลับตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทองลง เอ้ยไม่ใช่ ยู เอส ดี ลงใช่ไหม ยู เอส ดี ลงทองก็ขึ้น เพราะเป็น correlation กันอยู่ละ เห็นไหมฮะกำลังกลับตัว ก็รอ God's Eye มีสัญญาณ buy ถ้าผมเล่นทองใน God's Eye ก็จะใช้ time frame เล็กอาจจะ สิบห้า นะครับ เพื่อเข้าคมคม ส่วนนี้ก็ปรับเป็น หนึ่ง ก็ได้ จะได้ปัจจุบันเนาะ เป็นปัจจุบันกว่า time frame สี่ ทองเป็นของที่กลับขึ้นกลับลงเร็วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปผมไม่ค่อยเล่นทองเท่าไหร่นะครับนะ เรื่องความชันน่ะ คือจังหวะ sideway มันน้อยแหละครับทอง แต่จะปรับก็ได้ ผมยังไม่ได้calibrate ดีๆเลยว่าว่ามันคืออะไร เพราะว่าเลขเลขที่ใส่ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันคือแกน x กับแกน y ถ้าเราไปเปลี่ยนค่าเงินน่ะแกน y มันเปลี่ยนนะครับ มัน change ค่าตรงนี้มันเลยเปลี่ยนเนาะ แล้วผมก็อยากจะทำให้ช่องให้ติ๊กติ๊กได้อะถ้าได้อย่างนั้นเนี่ยมันจะอัศจรรย์มากเลยเฮ้ยก็คิดว่าน่าจะทำได้ แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เฉยอ่ะมาดูกัน สัญญาณเทรนหนึ่งมันยังเป็นลงอยู่เลยเนาะ แต่สี่เป็นขึ้นเออแปลกดีนะครับเนี่ย ดูสิบห้าสิ เอาสิบห้าขึ้นแล้วนะครับ ความเป็นจริงอะใช้สิบห้าหวดสิบห้าเลยก็ยังได้นะครับเนี่ยเนาะก็รอสิบห้ามีสัญญาณเราก็ follow ไป อันนี้ถ้าจะทำแบบให้เป็นเป็น classical God's Eye ผมก็ตัวคลาสสิกก็ใช้คำว่าชาร์ตเลยก็ได้ตรงนี้ทั้งหมด ก็แล้วแต่สะดวกผมเอาขอขอสิบห้าแล้วกัน ลองลองสิบห้าดูนะ มันอาจจะเกิดแล้วมั้งใน time frame เล็ก ยังนะ ก็รอ ก็ตั้ง alert ไว้ คือคือไม้เนี่ยผมชนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อไหม ถ้ามันร้อง รู้เลย คือมันเค้นมานานแล้วจังหวะทองที่มันลงแล้วมันคาอยู่นานนะครับ เตรียมระเบิดขึ้นไปต่อแหละ พูดกันภาษาไทยง่ายๆนะ ซึ่งต่อให้เทรนหนึ่งชั่วโมงอะไรมันลงอ่ะมันก็กลับตัวเข้าใจไหมครับ มันกำลังกลับตัวขึ้น เพราะฉะนั้นรอจังหวะนะครับ ที่มีสัญญาณเนาะคำถามคือมี divergence ไหม ก็ ก็ต้องเล่น เอ่อ คือ time frame ตอนเนี้ย ถ้าถ้าเปิดที่หนึ่งอ่ะ มันก็ยังเป็นลงใช่ไหมครับ เปิดที่หนึ่งนะเอาไหมผมเปิดที่หนึ่งเทรนมันยังลงอยู่เนาะ ในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเราเราเล่นจังหวะกลับตัว ก็ต้องรอ confirm trend ขึ้นก่อนแล้วก็ย่อลงแหละนะครับ ถ้าเราไปหวดเลยตัวเนี้ยมันก็ผิดวิธีเนาะ ต้องรอยก high ยก low ยก high ยก low ก่อน คือพูดง่ายๆคือมันไม่ให้มันเป็นซิกแซกขึ้นไปเป็น impulse wave ขึ้นไปรอจังหวะย่อ จนเกิดสัญญาณ bullish divergence แล้วก็หวดขึ้นตาม แต่สิ่งที่ผมพูดมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นสิ่งที่ผมพูดอะใน สัญญาณหรือว่าใน time frame time frame ไหน แค่นั้นในอย่างผมเซตผมเซตไว้เป็นชาร์ตแล้วกันนะ จะได้ง่าย ถ้าเราจะเล่น time frame สิบห้า ของทองหรือของอะไรก็ช่าง มันก็จะเป็นการกลับตัวใน time frame สิบห้า ของ สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่า หนึ่ง เกิดขึ้นเร็วกว่า สี่ ชั่วโมง เกิดขึ้นเร็วกว่า day ถูกไหม ก็จะ bearish เดี๋ยวก็รอจังหวะ bullish อีกทีหนึ่ง ซึ่งเราก็เซตสัญญาณเตือนได้เนาะ เนี่ยครับ ชีวิตมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับ ผมอยากจะบอกทุกคนนะ บางที เราไปเล่นท่ายาก คือถามว่าท่านี่มันยากไหมมันโคตรยากนะครับ กว่ากว่าผมจะมาคิดแล้วจะมาเล่าแล้วก็มาเขียน indicator ได้ มันไม่ได้ง่ายเนาะ แล้วมันยังไง ก็เดี๋ยวรอนะครับ มีสัญญาณ bullish ผมก็หวดขึ้นเลย ใน time frame สิบห้า นะ มันกำลังจะเป็น impulse wave แล้ว จะจะบอก impulse แน่นอน ไล่ขึ้นตามช่อง อาจจะความชันน่าจะเปลี่ยนเดานะฮะ เดี๋ยวรอดูความชันก็ขึ้นเปลี่ยนไปเรื่อย ก็จะเป็นซิกแซกขึ้นไป นะครับ ส่วน indicator ผมก็ ทองเหรอ ลองดู ไม่รู้เลขอะไรเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ calibrate ดีๆเลย ต้องยอมรับ แต่ก็ใกล้จะสำเร็จแบบ perfect ละ คือใจผมอยากทำให้มันติ๊กได้ว่า เออ อันนี้ทองนะ อันนี้ ค่าเงินคู่ เจ พี วาย ค่าเงินคู่ ยู เอส ดี อะไรเงี้ย แล้วให้ค่านี้มันปรับตาม มันจะหรูหรามาก คุณก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทอง อ๋อ ทองแกน Y มันใหญ่ ขอโทษที ลบหนึ่งไปเลย อันนี้บวกหนึ่ง ความชัน ทำไมต้องมีเพื่อ exclude sideways เห็นไหมฮะ พอเราทำใหญ่ปุ๊บ มันบอกเลยว่า เอ้ย ไม่กำลัง sideways ทั้งหมดเลย ซึ่งไม่ใช่เนาะ ลบ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณ ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นนะครับ มาเราดูมาไหมนะ ก็ดูไม่ไม่ ไม่สมจริงเท่าไหร่นะเนาะ คือมันคงต้องหาแล้วว่า เออ ไอ้ที่ ไอ้ที่เราพิมพ์ไปอะ ความชันที่ว่าเนี่ย มันเป็นจังหวะ break out ใช่หรือไม่ เห็นไหมฮะ เนี่ย พอมันเขียว เออ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยใช่นะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็โอเค จังหวะ sideway ก็มีบ้างเนาะ sideway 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 เสร็จเบรกตรงนี้ อ่ะ เลขนี้อาจจะพอได้ ราวๆ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จังหวะนี้ก็เป็น trend trend เขียวจริงๆละ เอ้ย regression ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างที่ผมทำคำถามคือทำทำไม ทำเพื่อ ให้ให้คนอะมองเห็นว่ามัน ความจริงมันก็มันก็ขึ้นอยู่แล้วแหละ ให้เห็นเห็นว่ามันเป็น เป็นการใช้ basic ทุกอย่างนะครับ ที่ที่เราใช้เนี่ย ถ้ามัน basic ณ ปัจจุบันขณะ ถ้ามันใช้ได้จริง ที่ผมเทรดไปผมก็ชนะจริงนะครับ ก็ ปิดจริงอะไรจริงเนาะ เดี๋ยวเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองวัน เออ วุ่นวายใจเหลือเกิน สามไม้ ปิดไป แปดร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าละ อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เทรดเล่นวันหลังเนาะ สบายๆ เดี๋ยวใช้ ใช้อะไรดีครั้งหน้า เอา God of Ten ไหม ทำคอนเทนต์ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่าจังหวะมันเป็นจังหวะตัวไหนนะครับจะจะ God's eye หวด God's eye ต่อ เดี๋ยวหาตัวเล่นวันจันทร์อีกทีเนาะ ก็ก็ได้ครับ อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ ห้าสิบ เหรียญก็เล่นชิวๆเนาะ ตัวคูณต่ำๆ เราไม่ bet อยู่แล้วนะครับ ไม่เห็นจำเป็นเลย เล่น เทรดระยะยาวเนาะ ก็คงเล่นประมาณนี้ตามแผนนะครับ จ้ะ